ทุกคนครับ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มีเป้าหมายเป็นองค์กรชั้นนำด้านการศึกษาสถาปัตยกรรม และการออกแบบนวัตกรรม จากล้านนาสร้างสรรค์สู่ระดับสากล เพื่อตอบรับอนาคตอย่างยั่งยืน ด้วยแนวคิดการสานต่อและยกระดับ UPGRADE ARCH CMU ด้วยการขับเคลื่อนคณะสู่การเป็นท็อป 100 ในเอเชีย มีผลงานที่สามารถสร้างผลกระทบเชิงเศรษฐกิจและสังคม ด้วยมูลค่า 210 ล้านบาทต่อปี และมีมาตรฐานการศึกษาตามเกณฑ์ EdPEx ในระดับ 300 และก้าวสู่ TQC ต่อไป โดยมีค่านิยมองค์กรร่วมกันคือ Upgrade Up สานต่อและยกระดับองค์กรการศึกษา G Generative การสร้างสรรค์ R Resilient การฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว Apply Technology การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี D Driving Collaboration การขับเคลื่อนการทำงานร่วมกัน E Elevating Life and Happiness ยกระดับชีวิตและความสุข และนี่คือภารกิจอัปเกรดคณะไปสู่องค์กรที่มีความเป็นเลิศ เพื่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
เรามุ่งยกระดับการเรียนการสอนรอบด้านสู่อนาคต เพื่อผลิตบุคลากรที่มีความคิดก้าวล้ำในระดับสากล ด้วยแนวคิด CAR Creative Lana Applying Technology Regenerative Design
หลักสูตรในคณะของเรามีความทันสมัย โดยมุ่งเน้นการเรียนรู้ผ่านบริบทความคิดของผู้คนสังคม สภาพแวดล้อม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งมีหลักสูตรต่างๆ ดังต่อไปนี้
หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการออกแบบเชิงบูรณาการสถาปัตยกรรมแนวใหม่ หลักสูตรร่วม วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการออกแบบอุตสาหกรรม ระหว่างคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ และคณะวิศวกรรมศาสตร์ หลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรร่วม สถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต ระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ Kyoto Institute of Technology หลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสถาปัตยกรรม หลักสูตรนานาชาติ
และในอนาคตเราจะเปิดหลักสูตร Interior Architecture and Virtual Space Design
คณะของเราส่งเสริมการพัฒนานักศึกษาภายใต้ค่านิยมอัปเกรด ให้ความสำคัญกับการสร้างกิจกรรมระหว่างนักศึกษาทั้งภายในและภายนอกคณะ และพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนและผู้สอนผ่านกิจกรรมนอกเวลา
พี่ๆสโมสรนักศึกษาและสภา พร้อมให้ความช่วยเหลือน้องๆทุกคน
และสืบสานประเพณีผ่านกิจกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของคณะสถาปัตย์
เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและงานวิจัยเชิงนวัตกรรม เราจะพัฒนาเทคโนโลยีและอุปกรณ์ให้ทันสมัย รองรับความคิดสร้างสรรค์ และในอนาคตเราจะสร้างอาคาร Future Lab เพื่อยกระดับงานออกแบบสู่สากล
เรามุ่งยกระดับการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ไม่จำกัดกรอบความคิด ด้วยรูปแบบกิจกรรมพิเศษ หลักสูตรระยะสั้น ส่งเสริมการเป็นผู้นำเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการศึกษาด้านสถาปัตยกรรม และการออกแบบนวัตกรรมในระดับสากล
เรายังยกระดับงานวิจัยและการสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์ SDG และงานล้านนาสร้างสรรค์ สนับสนุนบุคลากรในการแลกเปลี่ยนความรู้จากเครือข่ายงานวิจัยในระดับนานาชาติ
ศูนย์นวัตกรรมล้านนาสร้างสรรค์ ยกระดับการให้บริการวิชาการและวิชาชีพ แก่ชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ด้วยความยั่งยืน จากระดับภูมิภาคสู่ระดับนานาชาติ
ศูนย์ออกแบบและให้คำปรึกษาทางสถาปัตยกรรม เป็นพื้นที่ที่ให้บริการทางวิชาชีพ เราพร้อมที่จะยกระดับคุณภาพแห่งสถาปัตยกรรมร่วมสมัย เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจทางภูมิภาคและประเทศ ผ่านมุมมองความงามทางศิลปะและการออกแบบ ที่ตอบโจทย์ผู้คนและสังคมอย่างสร้างสรรค์
สร้างกลไกความสัมพันธ์เชิงวิชาชีพแก่คณาจารย์และนักศึกษา มุ่งเน้นให้เกิดความพร้อมและโอกาสทางวิชาชีพใหม่ๆ
ยกระดับการบริหารจัดการองค์กรและบุคลากรเพื่อความยั่งยืน มีระบบการทำงานที่ lean ฉับไว และมี Work Life Balance
ส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากร ดูแลคุณภาพชีวิต ด้วยการสร้าง Green Office เพื่อความยั่งยืนของสุขภาวะและสิ่งแวดล้อม
พร้อมยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาองค์กรอย่างมีส่วนร่วม ด้วยระบบการจัดการที่มีความโปร่งใสและเสมอภาค ภายใต้แผนเชิงรุก และการพัฒนาอย่างยืดหยุ่น สามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในทุกมิติ
รวมพลังสร้างสรรค์อัปเกรดคณะไปอีกขั้นสู่อนาคตอย่างยั่งยืน